ล้นพ้น สุขเหลือล้นทรงพระเมตตา
จังหวัดเลยพร้อมที่จะคืนความสุขให้กับคนไทยอีกครั้งหนึ่งที่จะนำความสามัคคีความรักกลับคืนมาเพื่อถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา
ร่มของเราที่กระโดดลงมาทั้งหกครับ ครับบอกว่าอ้าว
ครับพี่น้องถอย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 ได้นะครับถอย
มีองค์ประกอบดังนี้ ถวายราชการะ พระประสานการนิสิตวิสัย พระสุเตนกิติรงค์
<laughs>
คนในท้องถิ่น คงผ่านไปถึงสีสองรัก ตามคติความเชื่อของคนท้องถิ่นว่า บรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จะคอยอำนวยอวยพรและปกป้องคุ้มภัยแก่ผู้มีจิตศรัทธา
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับ ห้าร้อยห้าสิบห้า และได้รับปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพัฒนาสังคม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประจำปี สองพันห้า
นะครับเป็นขบวนของเจ้าประกวดผีตาโขน ครับกันหลอนบอกว่าต้นกันหลอนหรือต้นเงินนะครับ บริวารก็มีจะมีผีตาโขนใหญ่นะครับผีตา
ครับช่วงนี้นะครับเรากำลังอยู่ในบรรยากาศของการชมกระบวนของใหญ่และกลางนานะครับ
เอามาทำเป็นหัวโขนหน้าตาคน
ลบลบ
สวมเสื้
ครับรถไม่สามารถที่จะขยับได้นะ ของกระบวนแห่รถองค์การบริหารพื้นที่พิเศษ
แรกนะคะ และก็คาดว่าในปีต่อๆไปนะคะ ก็ทางองค์การบริหารการ
ขอทางให้ผีตาโขนเดินด้วยครับ ท่านกรุณาถอยหลังให้อีกสักสามก้าวหน่อยครับด้านหน้าเวที
นะคะก็เป็นกระบวนขององค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่ที่ทาง องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้มาเข้าร่วมงานประเพณีบุญหลวงและการ ผีตาโขน Procession that starts transition. It has been set up in accordance to integrate the tourism development in the community. ด่านซ้าย
ไหม
อ่อนตามคณา รุ่งแจ้ง
<laughs>